ตอนนี้วันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2566 เนาะ เดอไปหาเลอ มันแพ็กโลมันแพ็กขี้เนาะ มันแพ็กลัว <laughs> แพ็กโลเนี่ยโอเลตำบลเวียงแหงอำเภอเวียงแหงเวียกี่แม่เนาะ เดอเมื่อพนุพีเดอเมื่อ น้ำมิโมเนาะสักแกแหแต่แกปปะเลเปลเนาะเดอปกนาดาวปะเลเปลเลอ แพ็กโลที่เนาะ
สิแต่ดอก tu mo te go plo plo te ba ba se nya no te da ka mo le ko ne no mo le ko lo kwa pu le ko le plo lo o do o to a amo le khu le kha ra ve kwa pu le khi mo ko li le ne amo ya phu mo ti me le la do khlo no pu kho kho nyue kho ne yo a ve ja mo le ko le na hu ve mo le ko le mo ko li le na hu mo le ko amo ma lo a ve ja la <clears throat> mo le ko no mo ya khlo no pu kho ve kho no pu kho a de me ve ja mo ya khlo go ja pu kho khlo nyue kho ne khu kho nyue kho ne a me kho ja ne na hu no te to si no pu kho khlo kho ne ve khlo ve la khlo pha ve kho do no pho pha kho do pa a mo ke ya a mo ke mo cha pho mu no pu ma phu lo chi pu lo phu do da kwa phu do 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 da kwa phu do do ne blo a chi lo phi do ye ne da kwa phi do do khwe lo ke khwe lo me o a mo ba a kho kho pa ba a chi kho a ne blo le ya a mo pa le klo ge le klo ge go ke phle ve mo lo ko ne phle ve le ge chwa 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 pa gui gui wa pa yo yo mo gui gui no
ป้าขอกล้มขอยอน
อันนี้不都ดู的
อันนี้อยากล้ม
อันนี้บลอได้เพลเวละเพลเลก็เนี่ยเลิกเรตกุยตยอเนาะเพลเวเลเนี่ยบลอมันก็ว่าจีจีจีโตก็น่าก็ป้าพาทอป้าตอก็ป้าพาทอเอเควสวยคอเควสวยว่าฮาเราก็เวเขาทอเนี่ยเดี๋ยวก็เวเขาลอเนี่ยเดี๋ยวปะเทတော့အချက်ချဘောပထဲချက်ချဘောပွဲတော့ဖဲဘေအဝနေညဖိုနေပွဲထောတလို့ထောတအဝလူတဲ့ဒူလူဘောညဘောဘောလာလူရတာကိုတော့ဝဲတော့ဝဲကိုမီကိုမကောမကဟဲလက်ကောဝဲဒူလူညပေါ်ဘောဟာကေရကိုမီပေါ်အဝဲ Amo ya phumu amo tam kwa wa da bo tho du lu bo nya bo bo ne ata bo la amo la mo o ko sa ne mo pa ji ne phi mon la to ya ko mi ko mi ple mi de so ko mi khi ple mi khi so ko mi so ple mi so so mi mi so so amo o ba anya po bo pa ba du tho pa ko du nya po bo
ดูลูกรับดูก่อนยัง บ่
du lo la du nya bo lo
อันแม่ก็
me ko amo o ba da ko ve ka te ko
คือเดิมเลย
amo o ba da ko ane blo to si nya to si du lu nya po bo ko khwe ve so khwe ve so ko sa pha ve sa la du ve so e du ve so lo
นอกแควเวลาอย่าแควแล้วคือพื้นพุตุคนไหน
ne le khe na phu se
พุ ตุขอตุแควเนี่ย
se pu to ko ya le khe na phu se to pho ko do sa no ne thi bi sa chu ane blo ke khwe ve vi le klo va si kwa va bwe tu lo si kwa va si tu lo ta u lo lo va klo tu lo lo va klo ne klo klo va pho pu ko klo ki pho pho pu ko klo so pho pu ko pu wa pho du va la vi
กี่แคว ขอไว้ขอ ไว้
du va ni
ขอเขาปืนปืน
o me kho va ko ta
เขาปืนปืน ปืนทุลักขอกี่ปืนทุลัก
kho va ko kho ne kho ko la thi thu mo kho ki la thi thu mo ane mo tho cho va le mu do do nya tho cho ve แต่บ้าบ้าที่nhà bộ thọ nó cho tôi mới cứ phải thoát ra thọ cho nó mu đồ đó để sẽ lâu đồ
เฮ้ย อันนั้นไอ้แค่ถั่วย
แต่thọ cho mu đồ đó สิกว่ามือมือละกูเลยก็สิกว่าละละคีเลซอแต่อุลซาเมลอทักว่าน่ะชอยโกบอทักพลาสิโกพลาเซชอพาพลาสิโกเซชออันนี้ตูเนี่ยก็อากจะตูเนี่ย
เอาพอมากอเลียตรอตมกอตรอคลคลอรอดอคลอแวคคลอรอดอกิคียบาบอมหาบาบาบอ
มกอลีเนาะ อันนี้เดี๋ยวก็อันนี้บ่โดแล้วก็ทีนี้เนี่ยเต้นโทด้วย
กิคียสุกิลอมหาชาสุกิลอกิตะเกียปิลอปาจิตะเกียเนี่ยตัวนู้นเนี่ย
เต้นโด โดนั่นอะไร จะโดแก จะโดแก
แต่เนี่ย
อะโดอะก็จานี่ทุดีเนาะ
แต่ก็มันก็จะถือเดินโดกันอย่าง
บ่ดูกัน
ดังห้องแต่เราก็จะปลุกแล้วแหละดูทักว่าไหนเสียบ่อยดิเนี่ยแต่เด็กถือก็จะ
อะทุเวทักว่าเนาะจะบ่นะ อันนั้นเราดูอะไรมันจะดูทุแล้วจะหยาท้อเลย
เดินดูตาเท่
มกเลียตัวรอลิมกตัวรอคลอโคคลอรอดอคลอเวโคคลอรอดอ
กิคียบาบอมหาบาบาบอกิชสุกิลอมาจะสุ
คิคิ นี่เนาะนี่บ้านเนาะคิสุสุเกลอมหาชบสุเกลอมุกิมุจาเดเกสุลอปะเกปะจาเดเกสุลอเนเกลอพัวโกดกลอพัวโก ခွဲလမီ
แล้วกว่าพี่ดูโตมอแล้วก็พี่ดูโตม
တကွာ ဖီဒ တော့ มอแล้วก็พูดดมอคือควายมันว่าพอลอโมว่าจีรคอปว่าคอรคอ แล้วเราก็เล็บเล็บลอแล้วเราเล็บเล็บลอทีเลที่ลอเดจอเพลคิที่ลอคีจอ จีจีโตกว่าพาทอเครือสบู่สวยคอ ก็แวโคทอนเนตจอก็แวโคลอนเนตจอญาบพญาโพวดอ ดูดูลอแม่ก็ญาบบลาปดูฮากิตอกูมีปูอ โมว่าชอบพากว ดีแน่นอน
หมอดูหมอทว่าปัวเปล่า
โม ปะว่าโมกัวปะว่าทปะกัวโมจะปบอแล้ว โมว่าญาปปบอ เราเด็ด
หมอเนี่ยบอเปล่าเนี่ยบอ
โมญาบบปะว่าญาบบอเนี่ย
ถ้าจะสุดคอ ถ้าจะสุดคอถ้าจะปอ
พายซาสุรคอพายซาปอคอเคว่าสุเคว่าสุ
ถ้าจะสุดคอ
เคพูสุคอสุปโตคอจะแวสุคอจะแวปอคอทชอกันเนาะ เล็กละเก
แล้วคืออย่างได้จ้าอะไร
เล็กละเล็กละสิกว่าว่าเบตูลอสิกว่าว่าสุตูลอตะอุลามิว่ากลอกลอพอพอปูกลอ
พอปู
คิพอปูกอปูกว่าสนสารพ่อคอ
อา
อบู
ปูว่าละเจ้า
อปูว่าอปูว่านสาพ่อคอ จิดัวสุรคอจิดัวพ่อคอทชลมุดดอทชล มุดดอสิกว่ามือมูเลโกเลกอสิกว่าลาลา โกเลฮาสิกว่าลาดคีเลฮา ตุลาจะเมลอทักว่าน่าใช้โกบอ ทักว่าน่าใช้โกบอทุกเนี่ยแหละ อุดทักว่าน่าใช้โกบอ เนี่ย ดมือกาตทุนุยนี่ดจิบลปนาจีนี่ดมือกาทุนุยซอทุจิพีปนาจีกลอ
อะไรเมียวเอาแต่ก็จะพูดเมียวอะไร
พวกใครปูปลีละโคสูเจ้าปูเจ้าปนารูพวกใครปูปลีละโคเซเจ้าปูแกเจ้าปนาเต
เราก็ทอดพวกกิโลโหดู อาโม อาแก
มาตัวอยู่ก็แต่แกเลย
แต่ก็เตอ
หืม
แต่ก็เตอ
คือว่าก็ได้
ทุเรศเนี่ย
ที่เลยนะ
จิตจิต
นี่มันก็แต่บอลเบลก็ตอนนี้เนาะบอลเบลแล้วมันละเกินเนาะเดี๋ยว ตามเรื่องละ